การดูดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการเช็คดวงชะตาในแบบภาพรวมของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แต่ถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยเนี่ย แบบละเอียดจริงๆ ก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับพวกเราได้ใน inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ ดวงชะตาของคุณนะครับ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้ต้องจัดการอยู่พอสมควรนะ ไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆ สบายๆ มักจะต้องมีปัญหามาให้แก้ไขอยู่เรื่อยๆ เพราะไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นไพ่นักมายากลพ่นไฟ ตัวคุณอาจจะต้องใช้ความสามารถใช้ความพยายามค่อนข้างมาก แต่เหมือนตัวคุณก็เป็นคนเก่งครับ มีความสามารถสามารถจัดการปัญหาสิ่งต่างๆ ให้ผ่านลุล่วงไปได้ ในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะไปได้เรื่อยๆครับ อาจจะมีติดติดขัดขัดอยู่บ้างเป็นบางจังหวะ แต่ก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้นะ อาจจะมีเรื่องของภาระหนี้สินหรือว่าค่าใช้จ่ายเดิมๆที่เราอาจจะต้องรับผิดชอบอยู่ พี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ตัว อาจจะมีเกณฑ์เดินทางในช่วงนี้ครับ ให้ระวังเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะ การใช้รถใช้ถนน ต้องมีสติอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องของการเดินทางในช่วงกลางคืน ถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงนะครับ พ่อแม่หรือคนในครอบครัวอาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าได้ไพ่คุณหมอตรวจคนไข้ มีความหมายชัดเจนเลยครับในเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของสุขภาพ ถ้าหากมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง อย่าประมาทอย่าปล่อยปละละเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของโปรเจกต์หรือสิ่งที่เคยคิดวางแผนไว้ว่าอยากจะทำอาจจะต้องพักไปก่อนเลยครับในช่วงนี้ อย่าเพิ่งทำอะไรนะ เพราะว่าไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นไพ่เด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ในความมืด มีดาวตกอยู่เบื้องหลัง ไพ่ใบนี้บ่งบอกชัดเจนเลยครับว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นทำอะไรครับ ถ้าฝืนทำไปแล้วเนี่ยอาจจะเจอกับความเครียดความทุกข์ความวิตกกังวล อยากให้พักไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆกว่านี้นะ แล้วค่อยเริ่มทำอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเป็นมนุษย์เงินเดือน ช่วงนี้เหมือนคุณอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เพราะว่าไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นไพ่เด็กนักเรียนที่ยืนอยู่บนทางแยก แต่ถามว่าเปลี่ยนแล้วดีไหมเปลี่ยนแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าไพ่ข้างเคียงทั้งสามใบเนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดี มีทั้งไพ่เด็กนั่งอยู่ในเงามืด ไพ่เทียนดับไพ่ค้อนทุบหัวใจ มีความทุกข์มีการทำร้ายจิตใจกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้อดทนทำงานที่เดิมไปก่อนครับ เดี๋ยวรอจังหวะเวลาดวงชะตาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ค่อยย้ายงานในตอนนั้นจะดีกว่าครับ ในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ได้ไพ่คนครึ่งหน้าชายหญิง กิจการงานที่ทำอยู่อาจจะมีความไม่ชัดเจนนะครับถามว่าธุรกิจงานจะดีไหมมันยัง ห้าสิบ ห้าสิบ มีความเป็นไปได้ทั้งสองทางอาจจะดีก็ได้หรืออาจจะไม่ดีก็ได้ครับความรักสำหรับคนมีคู่ได้ไพ่รับมีดพื้นหลังเป็นสีแดงเป็นเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความหุนหันพลันแล่นไพ่ใบนี้เตือนเลยครับในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะเวลาเกิดปัญหาขัดแย้งการทะเลาะกันเนี่ยต้องมีสติให้มากๆอย่าวู่วามอย่าทะเลาะกันจนเกิดปัญหาลุกลามบานปลายเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้ไพ่แนะนำว่าอยู่โสดๆไปก่อนเลยครับพอได้ไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้ายังฝืนคบไปนะอาจจะมีอารมณ์ความขุ่นมัวความเครียดมีความวิตกกังวลมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าโสดได้โสดไปก่อนเลยครับช่วงนี้เดี๋ยวรอจังหวะดีๆค่อยมีแฟนนะครับ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาในเรื่องของการเรียนอาจจะมีความไม่ชัดเจนอยู่หรือถ้าน้องๆวัยเรียนนะครับอาจจะต้องสอบเข้ามหาลัยในช่วงนี้ก็อาจจะเลือกคณะเลือกมหาลัยมีความไม่แน่ใจมีความตัดสินใจไม่ถูกก็ต้องกลับมาสำรวจตัวเราเลยครับว่าแท้จริงแล้วตัวเราเนี่ยมีความชอบมีความรักในเรื่องไหนให้ทบทวนคิดดูดีๆครับและเมื่อคิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนแล้วเนี่ยตัดสินใจให้แน่วแน่ไปเลยครับแล้วทำมันให้ดีที่สุดผลลัพธ์ที่ได้มันจะดีแน่นอนครับ ในเรื่องของโชคลาภถือว่าไม่ค่อยมีโชคนะแต่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโอกาสที่จะถูกเนี่ยมันมีน้อยมากครับเพราะว่าไพ่ที่ได้เป็นไพ่เทียนดับไพ่แนะนำว่าช่วงนี้อาจจะต้องพักไปก่อนครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทั้งหลายนะดวงในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเกณฑ์ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเป็นไพ่มีดปักหลังหมายถึงตัวคุณอาจจะมีความผิดหวังในเรื่องของหน้าที่การงานนะการขยับตำแหน่งสูงขึ้นเนี่ยอาจจะโดนปาดหน้าอาจจะโดนคนอื่นมาแย่งตำแหน่งของเราไปและคนที่มีอำนาจเหนือเราเนี่ยเจ้านายหรือหัวหน้าเราเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะช่วยเราเท่าไหร่นะครับสิ่งที่จะต้องระวังจะเป็นเรื่องของความรักระวังจะเจอปัญหาการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็เรื่องของการเดินทางอาจจะต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุโดยเฉพาะอุบัติเหตุในยามค่ำคืนเรื่องงานอาจจะมีความคิดอยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอาจจะอยากย้ายงานแต่ไพ่ก็แนะนำว่าอยู่นิ่งๆไปก่อนครับอดทนทำที่เดิมไปก่อนนะครับช่วงนี้ ดวงชะตาของคุณอาจจะมีเรื่องยุ่งๆอยู่หลายเรื่องนะแต่ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็จัดการปัญหาทุกอย่างให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะหมอดูอินดี้การันตีครับ